วัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า ตื่นเช้ามาพร้อมข่าวโควิดเนาะพี่น้อง จักว่าข่าวจริงข่าวปลอมข่าวตะเลิดตะเลย ข่อยว่าออกช่องใหญ่ก็ถือว่าเป็นข่าวจริงนั่นล่ะ เบิ่งทรงก็ได้ โควิดระบาดอีกรอบที่เท่าใดก็ไม่รู้ โควิด-19 พี่น้อง เพิ่นว่าจั่งซั้น ระบาดมา 4 มื้อ มีผู้ติดมากกว่า 8,000 คน เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้พี่น้อง บ่ฮู้ว่ายังไงดอก มันก็เป็นข้อมูลที่เขาเอามาลงสู่เฮาเบิ่ง แล้วก็ให้เฮาเฝ้าระวัง ซึ่งสำหรับข่อยนี่ก็ว่ามันแปลกๆ อยู่เด้ เด็กน้อย 4 ปี ติดโควิด 8,000 คนนี่มันก็แม่นบ่ หรือว่ามันรวมกันทั้งหมดก็บ่ฮู้ดอกเนาะ เป็นยอดของคนที่ติดโควิด แต่ว่าเริ่มจากจำนวนน้อยกว่า 4 ปี ซึ่งข่อยมีความรู้สึกว่าเป็นธรรมดานั่นล่ะ เป็นธรรมดาจั่งใดที่ว่าโควิด คือคำว่าธรรมดา ก็คือเฮาอะฉีดวัคซีนโควิดแม่นบ่พี่น้อง เราฉีดวัคซีนโควิด เอาเชื้อโควิดนี่มาใส่โต มาใส่ตนเฮาจั่งซี้นะ สิเชื้อใหม่ เชื้อเก่า เชื้อตาย เชื้อบ่ตายก็ว่ากันไป แต่เฮาเอาเชื้อโรคมาใส่ไว้ในโตเฮา มื้อใดที่ภูมิคุ้มกันของเฮามันตก ร่างกายเฮามันบ่ได้แข็งแรง สารอาหารได้บ่ครบ หรือว่าจั่งใด เชื้อโรคตัวเนี้ย มันก็สิค่อยๆ เผยออกมาเด้ อันนี้คือความรู้สึกของข่อย เพราะว่าตอนนั้นน่ะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนเนาะพี่น้อง สมัยแต่ก่อนเนี่ย ก่อนฉีดวัคซีนนี่บ่มีอาการนู่นนี่นั่น บ่มีอาการอิหยังเลย แต่หลังจากที่ฉีดวัคซีน ถืกฝนน้อยๆ พี่น้องเอ้ย เจ็บคอ คอนี่สิแข็งเลย หลังแข็ง คอแข็ง หลังแข็ง อีหลี คอแข็ง หลังแข็ง แล้วก็สิเป็นปวดหัว เวียนหัว จะเป็นประจำที่ถูกฝน บ่ว่าสิถืกแฮงหรือถืกแค่อายมันก็เป็นพี่น้อง ซึ่งบางทีก็รู้สึกว่าเชื้อโรคมานำฝน นำฟ้าหรือเปล่า ใส่มานำอากาศหรือเปล่า แล้วมาบวกกับวัคซีนที่อยู่ในโตเฮา เกิดปฏิกิริยานู่นนี่นั่นตามที่แพทย์เพิ่นเว้าเนาะ แต่ว่าความเป็นจริงก็คือว่าเฮามีเชื้อโรคอยู่แล้ว แล้วเฮาไปโดนสภาพอากาศ ไปโดนนู่นนี่นั่นที่เป็นตัวกระตุ้น มันก็เฮ็ดให้เกิดโชว์ขึ้นมา บ่สบาย เป็นไข้นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป แต่ข่อยมั่นใจว่าซุมื้อนี้ ไผก็ตามที่เป็นไข้เป็นหวัด ตรวจเชื้อโควิดเจอทั้งนั้น อีหลี เจอทั้งนั้น ร้อยทั้งร้อย เพราะว่าตรวจมาแล้วกับเจ้าของเองพี่น้อง ตรวจมาแล้วพ้อตลอด เป็นไข้ยามใดตรวจพ้อตลอดพี่น้อง ตรวจจนพ้อจนรู้สึกว่ามันเป็น ธรรมดาละมั้ง มันเป็นธรรมชาติละมั้ง ซุมื้อนี้สิอยู่สิเป็นสิตาย ก็แล้วแต่เวรแต่กรรม แล้วแต่บุญพาวาสนาส่งสิมาให้ใส่หน้ากากทั้งมื้อทั้งเว็นก็คงสิบ่ไหว เฮาป้องกันคนอื่นบ่ป้องกันก็มีค่าส่ำเก่า เฮาป้องกันใส่หน้ากากอย่างดี ไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารก็ต้องเปิดปากกินคือเก่า เฮาเสพนู่นเสพนี่ ไปเข้าห้องนอกห้องน้ำ มันก็ต้องไปนั่งไปสัมผัสกับคนอื่นเหมือนเดิม ต่อให้ยังไง มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ อันนี้คือในมุมมองของข่อย ข่อยรู้สึกว่ามันหลีกเลี่ยงบ่ได้ และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นตัวเป็นตนของเฮานำ ลางเทื่อเฮาบ่ได้ไปสัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ใด นอนตายอยู่เฮือนมาโดยตลอด แต่ว่าเมื่อโดนฝนเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่น หรือว่าภูมิคุ้มกันหล่น หรือว่าพักผ่อนบ่เพียงพอ สักพักหนึ่งไข้ขึ้นมาตรวจเจอโควิด เพราะว่าเชื้อโรคมันอยู่ในโต แล้วอีกอย่างหนึ่งข่อยบ่เข้าใจว่าเป็นหยังทางรัฐบาลทางนู้นทางนี้ถึงขอความร่วมมือให้ทางเด็กน้อยที่เป็นเหมือนอนาคตของชาติเนี่ย ไปฉีดโควิด ไปฉีดป้องกันโควิด ทั้งๆที่หลายยี่ห้อได้ออกมายอมรับถึงเอฟเฟกต์ ถึงความแบบปัญหาของวัคซีน แต่ว่าทางเฮาก็ยังบ่ทันได้กระเตื้อง บ่ทันได้อิหยัง ดีนะ สมัยแต่ก่อนน่ะ ข่อยบ่ยอมให้เด็กน้อยไปฉีด เพราะว่าข่อยมีความรู้สึกว่าเด็กน้อยเขามีภูมิคุ้มกันของเขาดีอยู่แล้ว ผู้เฒ่าอย่างเฮาไปฉีดก็ยังว่าเมื่อยว่าเพลีย หายใจบ่อิ่ม ใจสั่น ขาสั่น นั่งอยู่เป็นชั่วโมง กินน้ำเป็นลิตร กว่าสิมีอาการดีขึ้น แล้วจะให้ลูกให้หลานไปเสี่ยงเหรอ ก็บ่อยากให้เสี่ยง ก็เลยว่าบ่ให้ฉีด แต่บ่ให้ฉีดเขาก็แข็งแรงดี เขาก็บ่มีการติดโควิด แม้กระทั่งเขาไข้ตรวจโควิดไม่เจอนะ แต่สำหรับเฮาปุ๊บ ไข้เล็กๆน้อยๆ ตรวจปุ๊บพ้อปั๊บ ก็แสดงว่าเชื้อมันอยู่ในโตในตนเฮานั่นแหละ ภูมิตกยามใดตรวจยามนั้นเจอยามนั้น เป็นเรื่องธรรมดา ข่อยรู้สึกว่ามันบ่แม่นเรื่องใหม่ สิใส่หน้ากากบ่ใส่หน้ากากมันบ่มีผลหรอก สิแอลกอฮอล์ มันได้ผลจริงเหรอ บางคนอนามัยจัดนู่นนี่นั่น ดูแลเจ้าของสุดๆ ออกกำลังกายหาเหว ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่สามารถที่จะต้านได้ เพราะว่ามันมาจากวัคซีนที่เจ้าของฉีดนั่นล่ะ เมื่อฉีดเชื้อโรคเข้าไปในร่างกาย ตัวเองนั่นแหละคือเชื้อโรค เว้าอีหลี เจ้าของนั่นแหละคือเชื้อโรคอีหลี บัดทีนี้ภูมิตกมันก็เจอ แต่หั้นผู้ใดกังวลก็ไปหาซื้อหน้ากาก ไปหาเจลล้างมือมา หั้นคิดว่ามันสิดีขึ้นเนาะ มันก็เป็นแล้วแต่ละมุมมองความคิดของแต่ละคน